แฟนออนไลน์ของฉันคือฟินิกซ์ศักดิ์สิทธิ์บทที่ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด บทที่ สี่สิบเจ็ด ความกังวลใจของผู้ปกครอง ในขณะนี้หัวใจของหลู่ผิงเต็มไปด้วยความสุขเขาทำสำเร็จหมิงฟานก็ประสบความสำเร็จเช่นกัน ในขณะนี้หมิงฟานก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่แตกต่างออกไปในการรับรู้ของเขาดาบยาวในมือของเขาดูเหมือนจะคล่องตัวในทันใด การรับรู้ของเขาเกี่ยวกับการสัมผัสระหว่างดาบกับคลื่นก็ยิ่งชัดเจนขึ้น ทุกอย่างสมบูรณ์แบบเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเองและความใกล้ชิดระหว่างตัวเขากับดาบยาวในมือ มันแตกต่างจากเมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิงราวกับว่าดาบในมือของเขาไม่ใช่วัตถุเย็นเยือกอีกต่อไปแต่เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเขา นี่คือหัวใจดาบที่ได้มาหรือไม่เขาระงับความปีติยินดีในใจของเขา เขายังคงฝึกฝนจนสำเร็จทีละขั้นตอนหมิงถิงถิงก็สังเกตเห็นความแตกต่างอย่างช้าช้าฉีจากดาบของหมิงฟานได้ทะลวงผ่านระยะของคลื่นเห็นได้ชัดว่าแข็งแกร่งกว่าเดิมมากหมิงฟานทะลุทะลวงแล้วหมิงถิงถิงถามด้วยความประหลาดใจ หลู่ผิงยิ้มและพยักหน้าถูกต้องเขาได้ฝึกฝนหัวใจดาบที่ได้มาแล้วในอนาคตเมื่อเขาอยู่บนวิถีแห่งดาบเขาจะได้เปรียบเหนือคนอื่นๆแน่นอนหมิงถิงถิงมีความสุขมากเธอเหลือสมาชิกในครอบครัวเพียงคนเดียวและตอนนี้อนาคตของหมิงฟานก็มั่นคงแล้วเธอจึงมั่นใจมากยิ่งขึ้น คุณหลู่ขอบคุณมากฉันจะโอนเงินให้คุณตอนนี้ไม่ว่าหมิงฟานจะได้รับผลลัพธ์ในครั้งนี้หรือไม่คุณต้องยอมรับมันหมิงถิงถิงพูดขณะที่เธอโอนเงิน สามพัน ดอลลาร์สตาร์ให้หลู่ผิง
เธอเสริมอย่างเขินอายเล็กน้อย คุณหลู่ฉันมีเงินไม่มากสตาร์ดอลลาร์พวกนี้ไม่มีอะไรหรอก อย่าไปสนใจมันเลย ถูกตะงอ เมื่อเทียบกับหัวใจดาบที่ได้มาแล้วเงิน สามพัน เหรียญดาวนั้นไม่มีอะไรเลยจริงๆ หลู่ผิงยังคงอายเล็กน้อยเขาไม่ได้ตั้งใจจะรับเงินในตอนแรก
หวงเสี่ยวฉีเห็นความลำบากใจของเขาจากด้านข้างรับเงินเธอกระตุ้นเขา หลู่ผิงรู้สึกอายเกี่ยวอะไรกับคุณหวงเสี่ยวฉีโกรธมากคุณรับเงินฉันไปแล้วฉันแค่จะดูตอนนี้เขาได้บ่มเพาะหัวใจดาบที่ได้มาแล้วทำไมคุณไม่รับเงินล่ะหรือคุณสามารถคืนเงินให้ฉันได้ คืนเงินเธอหวงบ้าดูเหมือนจะฉลาดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ หลู่ผิงสาปแช่งอย่างเงียบๆแต่เขาก็ยังยอมรับสตาร์ดอลลาร์
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเทียบกับผลประโยชน์ที่เหมิงฟานได้รับแล้ว เงิน สามพัน สตาร์ดอลลาร์นี้ถือว่าไม่มาก
เขาต้องการเงินจริงๆไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นเขายังคงถือธนบัตร ห้าพัน สตาร์ดอลลาร์ หวงเสี่ยวฉีเผยรอยยิ้มที่พึงพอใจหลู่ผิงยังสังเกตเห็นการแสดงออกของหวงเสี่ยวฉี
เขาอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่า หวงบ้ารอยยิ้มชั่วร้ายคืออะไร ฉันหาเงินได้ทำไมเธอถึงมีความสุขจัง
ขณะที่เขากำลังคิดโทรศัพท์ของหลู่ผิงก็ดังขึ้นเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและเห็นว่าเป็นแม่ของเขา สวัสดีมีอะไรหรือเปล่า หลู่ผิงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เสียงของแม่ดังมาจากอีกฝั่ง ไม่มีอะไรฉันแค่คิดถึงวันหยุดสุดสัปดาห์ในวันพรุ่งนี้ กลับมากินข้าว หลู่ผิงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งในสถาบันชิงโจววันหยุดสุดสัปดาห์เป็นวันหยุดเดิมทีเขาวางแผนที่จะใช้วันหยุดสุดสัปดาห์เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของหมิงฟานแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่จำเป็นมากนัก ด้วยการตื่นขึ้นของหัวใจดาบที่ได้มาควบคู่ไปกับดาบหนักและช่วงเวลาของการฝึกฝนอย่างเข้มข้นนี้ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของหมิงฟานเพิ่มขึ้นอย่างมาก หากเป็นการฝึกเขาสามารถให้พี่สาวของเขาดูแลได้ตกลงฉันจะกลับพรุ่งนี้เช้าหลู่ผิงตัดสินใจแล้ว เขาไม่อยู่บ้านหลายวันหลู่ผิงวางสายในเวลานี้หวงเสี่ยวฉีเข้ามาและถามด้วยสายตาที่อยากรู้อยากเห็นคุณจะไปกินข้าวที่ไหน ใบหน้าของหลู่ผิงรู้สึกรำคาญทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงมีจมูกดีมาก เขาไม่ทราบว่าเมื่อหวงเสี่ยวฉีได้ยินเสียงของผู้หญิงหัวใจของเธออยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
เกี่ยวอะไรกับคุณ การดูแลการสอนของคุณไม่สามารถควบคุมได้ว่าฉันจะไปที่ไหนในวันหยุดสุดสัปดาห์ หลู่ผิงกลอกตา
หวงเสี่ยวฉีหน้ามุ่ยฉันแค่อยากรู้ว่านายจะไปไหน หลู่ผิงไม่สามารถยุ่งกับเธอได้ในเวลานี้หมิงถิงถิงหัวเราะเบาหัวเราะเบาคุณหลู่และคุณหวงสนิทกันมากคุณสองคนคบกันมานานแค่ไหนแล้ว หลู่ผิงไม่พอใจอย่างมากใครบอกว่าเราคบกันเราทั้งสองมีหุ้นส่วนเราเป็นเพื่อนร่วมงานกันอาดวงตาของหมิงถิงถิงเบิกกว้างสองคนนี้เป็นเพื่อนร่วมงาน เธอสงสัยมาตลอดว่าหวงเสี่ยวฉีคือแฟนสาวของหลู่ผิง
นี่เป็นวิธีการเล่นของผู้ฝึกยุทธอมตะหรือไม่ วิธีที่เธอมองทั้งสองคนกลายเป็นเรื่องแปลกเล็กน้อย บอกฉันสิคุณจะไปไหน หวงเสี่ยวฉีไม่สนใจว่าเหมิงถิงถิงคิดอย่างไรเธอรบกวนหลู่ผิงและถาม หลู่ผิงไม่ต้องการทำให้เธอลำบากใจและพูดอย่างสบายๆว่า ฉันจะไปทานอาหารเย็นที่บ้านแม่ ทำไมมาด้วยเหรอ
หวงเสี่ยวฉีลังเลและพูดว่าฉันจะไปด้วยคุณคิดว่าฉันต้องใส่อะไรถ้าไปต้องเอาอะไรไปไหมพ่อแม่ของคุณชอบอะไร
คุณอยากไปจริงๆเหรอ ฉันแค่ล้อเล่น หลู่ผิงเชื่อมั่นหวงบ้านนี้คิดอะไรอยู่ เธอไม่มีแฟนเหรอ ทำไมเธอถึงทานอาหารเย็นกับเขาที่บ้าน เธอพยายามทำอะไร
หวงเสี่ยวฉีไม่ได้พูดอะไรอีกหลู่ผิงมองไปที่หมิงถิงถิงและพูดว่าวันหยุดสุดสัปดาห์นั้นหายากอย่าผ่อนคลายจับตาดูการฝึกของหมิงฟานคืนพรุ่งนี้เราจะยังอยู่ตรงนี้มาต่อกันเถอะ เขารู้ว่าถ้าเขาเสียเหงื่อมากกว่านี้เขาจะมีโอกาสชนะมากขึ้นหากเขาแข็งแกร่งขึ้นในระหว่างการแข่งขัน ในขณะนั้นที่บ้านของหลู่ผิงนางหลู่วางสายโทรศัพท์ ทั้งสามคนในบ้านต่างมีสีหน้าเป็นกังวลหลังจากมองหน้ากันแล้วนางหลู่ก็พูดว่าเมื่อหลู่ผิงกลับมาในวันพรุ่งนี้คุณต้องเกลี้ยกล่อมเขาให้ได้เขาไม่สามารถเป็นคนที่มีรายละเอียดสูงได้ดูสิวิดีโอของเขามีอยู่ทั่วไปในโลกออนไลน์เขาเพิ่งเริ่มงานถ้าเขาไม่สามารถจบได้จริงๆในอนาคตเขาจะประพฤติตัวอย่างไรในโรงเรียนเขาจะไม่กลายเป็น
เรื่องตลก นายหลู่ถอนหายใจ ผมจะพยายามอย่างเต็มที่มันขึ้นอยู่กับเขาที่จะฟังหรือไม่ ระดับการเพาะปลูกของเขาสูงกว่าของเราในขณะนี้ ถึงฉันพูดไปเขาก็อาจจะไม่ชอบก็ได้
วิดีโอของหลู่ผิงแพร่กระจายไปทั่วแล้วอีกทั้งมีคนแอบโพสต์ภาพแชทกลุ่มอาจารย์ ตอนนี้หลู่ผิงมีชื่อเล่นบนอินเทอร์เน็ตแล้วเขาถูกเรียกว่าคุณหญิง นายและนางหลู่ต่างก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบเมื่อพวกเขาเห็นหลู่ผิงเช่นนี้หัวใจของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความวิตกกังวลพวกเขากลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาจึงตัดสินใจโทรหาเขาที่บ้านหลู่หยูทำหน้าบึ้งและพูดว่าพี่ชายของฉันมั่นใจมากเขาจะไม่คุยโว นางหลู่เลิกคิ้วกลับไปที่ห้องของคุณแล้วฝึกฝนคุณกำลังขี้เกียจ พึ่งนั่นคือสิ่งที่มันเป็นฉันเชื่อว่าชั้นเรียนที่พี่ชายของฉันสอนนั้นดีที่สุดในชั้นเรียนทั้งหมดอย่างแน่นอน ในสายตาของหลู่หยูพี่ชายของเธอน่าประทับใจมากอย่างไรก็ตามหลู่หยูไม่ได้พูดอะไรมากที่บ้านปีนี้เธออายุสิบสี่ปีและอยู่ในระดับที่สี่ของขั้นบ่มเพาะพลังชี ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณเงินห้าร้อยสตาร์ที่หลู่ผิงมอบให้เธอเมื่อไม่กี่วันก่อนร่วมกับเงินเก็บบางส่วนที่บ้านเธอซื้อน้ำยาบ่มเพาะเกรด เอฟ หนึ่งขวดให้เธอ สำหรับคนทั่วไปแล้วเส้นทางแห่งการบ่มเพาะนั้นเต็มไปด้วยความยากลำบาก หลู่หยูไม่กล้าที่จะต่อต้านนางหลู่ดังนั้นเธอจึงกลับไปที่ห้องของเธอเพื่อฝึกฝนด้วยสีหน้าไม่เต็มใจ ในห้องนางหลู่และนายหลู่มองหน้ากันและเริ่มคิดถึงหลู่ผิง
บทที่ สี่สิบแปด ไม่มีใครทั้งภายในและภายนอก ในวิลล่าของหวงเสี่ยวฉีหวงเสี่ยวฉีกำลังพิงโซฟาชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าเธอ
เขากำลังยืนอยู่เขายังเป็นคนที่สอบสวนหลู่ผิงครั้งสุดท้าย ร่างกายของเขาซึ่งเคยตรงอยู่เสมอโค้งเล็กน้อยในขณะนี้เขาไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้ามองแต่เท้าของเขาเท่านั้น เขาโค้งคำนับและพูดว่าฉันสงสัยว่าทำไมคุณฉีถึงเรียกฉันมาที่นี่ ผมขอถามคำถามคุณหน่อยหวงเสี่ยวฉีพูดเบาๆบอกฉันว่าฉันจะได้หัวใจดาบที่ได้มาได้อย่างไร เฟิงเจ๋อหมิงพูดด้วยเสียงทุ้มว่าหัวใจดาบที่ได้มาจะต้องอยู่ในที่ที่ดาบฉีแผ่ซ่านไปทั่วผ่านฉีของดาบเราสามารถปลูกฝังความรู้สึกทางจิตวิญญาณของดาบและเติมเต็มด้วยฉีของดาบหลังจากผ่านไปนานคนคนหนึ่งจะได้รับหัวใจดาบที่ได้มา เฟิงเจ๋อหมิงงงงวยเล็กน้อยด้วยตัวตนของบุคคลที่อยู่ตรงหน้าเขาแค่ได้มาเพียงหัวใจดาบจะคุ้มกับที่เธอขอได้อย่างไรอย่างไรก็ตามเขาไม่กล้าพูดอะไร หวงเสี่ยวฉีถามอีกครั้งถ้าอย่างนั้นบอกฉันว่าถ้าคุณถือดาบเหล็กและฟันในทะเลเป็นไปได้ไหมที่จะได้รับหัวใจดาบที่ได้มา เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนเฟิงเจ๋อหมิงไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้และพูดตรงๆว่าแม้ว่าหัวใจดาบที่ได้มาจะไม่ถือว่าเป็นพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่จะได้มาง่ายๆดวงตาของหวงเสี่ยวฉีแคบลงแต่ถ้าฉันบอกว่าฉันเห็นคนปลูกฝังหัวใจดาบที่ได้มาด้วยตาของฉันเองล่ะ เฟิงเจ๋อหมิงพูดไม่ออกสิ่งนี้เป็นไปได้อย่างไรในเมื่อหวงเสี่ยวฉีพูดเช่นนั้นเขาจะกล้าตั้งคำถามได้อย่างไร หลังจากนั้นครู่หนึ่งเขาถามอย่างลังเลแล้วคุณหมายความว่าอย่างไร หาเด็กที่มีพรสวรรค์เป็นเลิศมาให้ฉันหนึ่งร้อยคน แล้วโยนพวกเขาลงทะเลเพื่อใช้วิชาดาบพื้นฐานฟันคลื่นเป็นเวลาเจ็ดวัน หวงเสี่ยวฉีสั่ง เธอคิดกับตัวเองว่า สามีของฉัน ฉันต้องการดูว่านี่เป็นเทคนิคลับหรือข้อแก้ตัวของคุณ จากนั้นเธอก็ถามว่า บอกฉันสิคุณได้รับหัวใจดาบโดยกำเนิดได้อย่างไร เฟิงเจ๋อหมิงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่า สิ่งเหล่านี้ล้วนมีมาแต่กำเนิด ต้องมีตั้งแต่แรกเกิดฉันเกรงว่ามันจะยากที่จะได้มา เขาเองก็สงสัยอยู่บ้างท้ายที่สุดเขาเพิ่งถูกตบหน้า
คุณแน่ใจไหม ฉันแน่ใจ เฟิงเจ๋อหมิงเหลือบมองหวงเสี่ยวฉี หลังจากแน่ใจว่าสาวน้อยคนนี้ไม่แสดงอาการโกรธ เขากล่าวต่อ ฉันไม่เคยได้ยินว่าหัวใจกระบี่โดยกำเนิดสามารถหล่อเลี้ยงได้ ล้วนมีมาตั้งแต่เกิดเป็นเพียงว่ามันยากมากที่จะค้นพบเมื่อคุณยังเด็ก โดยปกติจะเห็นครั้งแรกเมื่อคุณอายุประมาณห้าหรือหกขวบ เมื่อคุณอายุมากกว่าสิบปีคุณจะแสดงความได้เปรียบตราบใดที่การบ่มเพาะของคุณถึงระดับหนึ่ง คุณจะสามารถบอกได้ด้วยความรู้สึกเพียงเล็กน้อย
หวงเสี่ยวฉีตกอยู่ในความคิดลึกๆเฟิงเจ๋อหมิงถาม คุณเจออะไรมาหรือ อย่าถามในสิ่งที่ไม่ควรถาม หวงเสี่ยวฉีตำหนิเขาและเฟิงเจ๋อหมิงรีบก้มศีรษะลง แน่นอนว่าเธอเคยเจอมาแล้วหลู่ผิงอยู่ตรงหน้าเธอและทันใดนั้นเขาก็ครอบครองหัวใจดาบโดยกำเนิด ฉันขอถามคุณอย่างอื่น คุณคิดว่าถ้าฉันไปกินข้าวบ้านคนอื่น ฉันควรพกอะไรไปด้วยเคยเห็นในละครทีวี หวงเสี่ยวฉีกล่าวว่า เฟิงเจ๋อหมิงคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่านั่นขึ้นอยู่กับตัวตนของอีกฝ่าย ด้วยตัวตนของคุณที่ไม่ว่าจะไปกินข้าวที่ไหน คุณต้องการของขวัญอะไร
หวงเสี่ยวฉีคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่า ครอบครัวของเพื่อนร่วมงานของฉันไม่รู้จักตัวตนของฉัน และการฝึกฝนของเขาก็ต่ำมากเช่นกัน เฟิงเจ๋อหมิงยิ้มและพูดว่า งั้นก็นำผลวิญญาณธรรมดาถ้ามันแพงเกินไปผู้ปลูกฝังธรรมดาเหล่านี้อาจไม่กล้ารับ แม้ว่าพวกเขาจะยอมรับมันพวกเขาจะรู้สึกไม่สบายใจเมื่อคุณเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ คุณยังต้องกลมกลืนกับพวกเขา
ในความคิดของเขาหวงเสี่ยวฉีการไปโรงเรียนคือการได้รับประสบการณ์ชีวิต สำหรับหลู่ผิงนั้นเขาไม่กล้าถามและไม่กล้าคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างนั้นเหรอ เดิมทีหวงเสี่ยวฉีสงสัยว่าเธอควรให้ของมีค่าแก่เขาหรือไม่ แต่หลังจากได้ยินสิ่งที่เขาพูด เธอรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมเสียทีเดียว เอาล่ะคุณออกไปได้แล้ว หวงเสี่ยวฉีสั่งว่า จำไว้อย่าบอกพ่อของฉันเกี่ยวกับหลู่ผิงมิฉะนั้น เธอไม่ได้พูดอะไรเจาะจงแต่ชายคนนั้นสามารถได้ยินคำขู่อย่างชัดเจน เฟิงเจ๋อหมิงออกไปหลังจากออกจากวิลล่าเขายืนตัวตรงและเช็ดเหงื่อเย็นบนหน้าผากของเขา เขาหันหลังกลับและจากไปแม้ว่าเขาจะเป็นตัวละครอันดับต้นๆของเฟิงหมิงดาวเคราะห์แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะอวดดีต่อหน้าหวงเสี่ยวฉี ในห้องดวงตาของหวงเสี่ยวฉีเป็นประกายด้วยความตื่นเต้น สามีที่ดีของฉันไม่น่าแปลกใจเลยที่คุณจะมีความมั่นใจที่จะตามทันการฝึกฝนของฉัน ดูเหมือนว่าคุณมีความลับที่ฉันไม่รู้ ฮีฮีเริ่มน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆ หวงเสี่ยวฉีหัวเราะ ในเวลานี้ในหอพักของหลู่ผิงเขากำลังดูโทรศัพท์ด้วยสีหน้าบิดเบี้ยว มันเป็นละครทีวีที่แนะนำโดยหวงเสี่ยวฉี มันเป็นขยะหลู่ผิงปิดทีวีซีรีส์และเริ่มฝึกฝนบางครั้งความเป็นจริงก็น่าสนใจกว่าละครทีวี
เช้าวันรุ่งขึ้นมีเสียงเคาะประตู หลู่ผิงและจางเปียวที่กำลังฝึกฝนลืมตาขึ้นพร้อมกัน
คุณคือใคร จางเปียวเปิดปากของเขาและถาม ฉันกำลังมองหาหลู่ผิง เสียงของหวงเสี่ยวฉีมาจากนอกประตูโดยไม่คาดคิด จางเปียวตกตะลึงเขาหันศีรษะไปมองหลู่ผิงแล้วพูดด้วยรอยยิ้มที่ชั่วร้ายว่า หลู่ช่างยอดเยี่ยมดูเหมือนว่าสุดสัปดาห์นี้คุณจะไม่ว่าง หลู่ผิงรีบลุกจากเตียงและไปเปิดประตู เมื่อเขาเปิดประตูเขาเห็นหวงเสี่ยวฉียืนอยู่ที่ประตูหอพักด้วยความตื่นตระหนกหลู่ผิงเกือบจะตะโกนชื่อเล่นที่เขาตั้งให้หวงเสี่ยวฉีอย่างไรก็ตามเขามีปฏิกิริยาทันทีและภายใต้การจ้องมองอย่างอาฆาตแค้นเล็กน้อยของหวงเสี่ยวฉีเขาก็หันไปทางมุมหนึ่งหัวหน้าหวงทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ หวงเสี่ยวฉีพูดอย่างภาคภูมิใจว่าหืมเมื่อวานคุณไม่ชวนฉันไปทานอาหารเย็นที่บ้านเหรอฉันเห็นด้วยไปกันเถอะ หลู่ผิงคลุมหัวพระเจ้าฉันถูกเหน็บแนมคุณเคยเรียนวรรณคดีหรือไม่นี่เป็นคำถามเชิงโวหารคุณเข้าใจไหม หวงเสี่ยวฉีกล่าวอย่างเฉยเมยว่าฉันไม่สนว่ามันจะเป็นคำถามเชิงโวหารหรือไม่ยังไงคุณก็พูดออกมาฉันก็เห็นด้วยไปกันเร็ว ในขณะนี้จางเปียวถามอย่างอยากรู้อยากเห็นว่าพี่สาวคุณกับหลู่ไปรู้จักกันเมื่อไหร่ เมื่อได้ยินในรูปแบบนี้รอยยิ้มสามารถเห็นได้บนใบหน้าของหวงเสี่ยวฉี เมื่อเห็นสิ่งนี้หัวใจของหลู่ผิงก็เต้นรัวหวงบ้ามีแฟนไม่ใช่เหรอทำไมเธอถึงยิ้มอย่างมีความสุข มีบางอย่างผิดปกติกับหวงบ้าก่อนที่หวงเสี่ยวฉีจะพูดอะไรหลู่ผิงก็พูดอย่างโกรธโกรธว่าหุบปากคุณพูดอะไรไม่รู้หรอว่าฉันมีแฟนแล้วคุณไม่รู้หรอกว่าฉันรักเธอมากแค่ไหนหัวหน้างานหวงและฉันเป็นเพียงเพื่อนร่วมงานธรรมดาอย่าพูดเรื่องไร้สาระ การแสดงออกของหวงเสี่ยวฉีก็แข็งทื่อขณะที่เธอถูกตำหนิถูกต้องถูกต้องคุณจะพูดเรื่องไร้สาระได้อย่างไรคุณรู้ว่าเพื่อนของคุณมีแฟนแต่คุณยังพูดเรื่องไร้สาระ
จางเปียวตกตะลึงเกิดอะไรขึ้นกับสองคนนี้ ลืมเรื่องหลู่ผิงแต่เกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้ เห็นได้ชัดว่าตอนนี้เธอหัวเราะอย่างมีความสุข ทำไมเธอถึงดุเขา หลู่ผิงก็สูญเสียเช่นกันห่วงบ้าหมายถึงอะไรโดยสิ่งนี้ เขาบอกว่าเธอสนใจเขาแต่ทำไมเธอถึงดุเขาอย่างรุนแรง เขารู้ได้อย่างไรว่าหวงเสี่ยวฉีกำลังคิดว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนลามกและไอ้สารเลว จางเปียวเป็นคนแปลกหน้าโดยสิ้นเชิง